มาเลยดูของผู้หญิงเบื่อแล้วดูของผู้ชายมั่ง จัดไปวัยรุ่น Jogging ไอ้
ถูกแล้วไง กางเกงสเวตเตอร์ขายาวค่ะลูกค้า Jogging pants งานญี่ปุ่นป้าย้วิล
โอ สี หอมจุงเบย
มาอีกแล้วพิสูจน์กลิ่นมาอีกแล้วตัวแรกเอาเอช
ดมปั๊บหอมเลย
แอนด์เอ็ม
อืม
รุ่นนี้ใส่ได้ทั้งหญิงชายอยู่แล้วนะคะ
นะ เอช แอนด์ เอ็ม มา
อะไรวะโคคาโคล่าเหรอ
มาสู่ เอช แอนด์ เอ็ม
เออโคคาโคล่าใช่ป่ะ
สู่ โคคาโคล่า
โคคาโคล่า
ถั่วต้ม
น่ารักลูกค้า
นี่สีสดมาก
พวกนี้ใส่ได้ทั้งหญิงชายนะคะลูกค้า
อันนี้ญี่ปุ่นนะจ๊ะ
ใส่วิ่งก็ได้หรือจะใส่เป็นแบบว่าแบบชิลๆในระหว่างวันนะคะใส่ได้ไหมอะ
มา Uniqlo Uniqlo Uniqlo
ไซส์ M ใส่ไม่ได้ นะคะลูกค้าเหมือนเดิมตัวนี้แบรนด์แบรนด์ฉ่ำลูกค้าขา
รู้อยู่ แบรนด์ชำเลยไป ของเขาแบรนด์ชำจริงๆ
ใส่ได้บอกว่าไซส์ M ปกติใส่ไม่ได้นะ
นี่สวยมากสีดำ
แต่อยากใส่ให้ลูกค้าดูทรงอ่ะหลวมจริงด้วย อ่ะ
เอ้ยสวยพี่
ลูกค้าเนี่ยหญิงใส่ได้ชายใส่ได้จ้า นี่ไซส์มันใหญ่หน่อยนะ
นี่ สวย มี
ประมาณนี้ลูกค้ากางเกงสเวตเตอร์เรียกกางเกงสเวตเตอร์นะคะลูกค้า
รวมยังไงก็มีเชือกมัดไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหารวมยังไงก็มีเชือกมัด สีเขียวเขียวพื้นด้วยนะเนี่ยไอ้
อืมนะคะ เนี่ยชายใส่ได้หญิงใส่ได้ใส่สบายสบายระหว่างวันเที่ยวได้
นี่ Uniqlo Uniqlo
Uniqlo อีกแล้ว เที่ยวก็ได้ไม่เที่ยวก็ได้อ่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะใส่เที่ยวกันนะรุ่นแบบนี้นะคะลูกค้า
สีเขียว อะไร
กางเกง jogging pants
อะไรปียโออะไรไป
อะไร
ไม่รู้มันพูดอะไรเปียวเอโอ อันนี้แบรนด์นะไม่รู้แบรนด์อะไร มันเห็นไง
สองประเทศเขาคุยกันอยู่ลูกค้าตอนนี้ ไอเราก็แปลไม่ออกเอ้าแปลดิเราอะคนกลางแปลดิ
นี่แซงมัน งงเลย
แปลหน่อยดิพี่บอส
<laughs>
มันพูดกันว่าอะไรวะ
ไม่รู้อะดิ ก็นี่อันนี้แบรนด์อะไรสวยมาก
ไม่รู้เออดูป้ายลูกค้าดูเอาอ่านไม่ออกเบิ่งเอาเด้อ
มีปลายเขาด้วยนะเนี่ยปลาย อ่ะผ่าน
ยูค่ะลูกค้า
โอ้
Uniqlo ค่ะ
โห
หูอะไรมิกกี้หรอ
มิกกี้ มือมิกกี้ชัดๆเลย
ตัวพี่เอสอะเอาตะข่ายเปล่า
ตะข่ายตะข่ายตะข่ายของมิกกี้
ตะข่ายเหรอ สั่งบ่อย ใครวะ
<laughs>
แอบสั่งมาให้รู้ด้วยนะ
ยายเห็นหน้านะ ยายยายเห็นหน้านะ
เออ
Uniqlo
ลูกค้ามินนี่ค่ะลูกค้าน่ารักมาก
สวยมากแคนเขาน่ารักมาก
อุ้ยดูนี่
เฮ้ยมาจ้อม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 อุ้ย
โอ้โหโอ้โห overprint เหรอ
เอช แอนด์ เอ็ม
น่ารักไหมน้องมินนี่ค่ะเอ้ยมิกกี้กับมินนี่
นี่ เอช แอนด์ เอ็มสวยมากมาจ้อม
ลูกค้าน่ารักมากนี่หนูใส่ไม่ได้เนี่ยหนูใส่ได้หนูใส่ละ ไซส์
โอ้โหอะไรเนี่ย
เอ็กซ์ แอล เหรอลูกค้า
อุ้ยอุ้ยตาล
ยังไงสวยไหมเออดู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 เออ
ตานี่สวย
แม้เดี๋ยวนี้แอบวิ่งงานนอกสายเหรอ
แบนเลยนะ โดนแบนเลย เฮ้ยหอมมากเลยอะ
ดีนะพี่ติ๊กไม่ขึ้นไม่งั้นงอกวันนี้เธอไม่รู้จะไปให้ใครก่อน สุดท้ายเธอก็ไม่เลือกฉัน
<laughs>
โอ้โหวิ่งฉ่ำเลยนะเดี๋ยวนี้ จี ยู ลูกค้า กางเกงสเวตเตอร์ขายดีนะลูกค้าจ๋าตัวนี้หนูอยากให้พี่เป็นหนึ่งในทางเลือกเพราะว่า
Uniqlo
ถึงเวลามันเป็นงานที่ขายดีมากเริ่มจะเป็นลมเย็นๆเริ่มเข้างานหน้าหนาวอะค่ะ
แบรนด์เยอะมาก สวยนะเนี่ย อันนี้ยังไม่โชว์ไหม
งานรุ่นนี้ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งหญิงชายโดยเฉพาะผู้หญิงก็จะชอบมันจะเป็นทรงแบบว่า
Uniqlo สีสวย สีสวย
ทรง boy ๆทรงฮิปฮอปฮิปฮอปออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะลูกค้าเป็นผ้าสเวตเตอร์นะ
นี่อะไรรอยอะไรไม่รู้นะ
เป็นผ้าสเวตเตอร์ คละไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดใช่
แต่แบรนด์เยอะมาก
งานพวกนี้
อ่าอันนี้เขาพับอย่างนี้อ๋อเนี่ยเจอละ
เขียนเขียน men jogging pants เพราะฉะนั้นอะตัวมันจะแบบ
นี่
ทรงมันจะเป็นทรงแบบ boy ๆอะลูกค้าเวลาใส่อะเนาะ
โอ้พี่เอ้ยนี่แบรนด์แบรนด์นี่
ทรงเป็นทรง boy ๆ SHEIN ไม่มีอะไรที่ SHEIN ธรรมดา
อืม แบรนด์นี้ดังเขาบอกว่าดัง
อืม
ลูกค้าบอกว่าดัง
ปกติจ้าลูกสาว เพย์บอยเออเพย์บอยดังกว่ามะ เพย์บอยไซส์ L ค่ะลูกค้าเออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะ
เออเพย์บอยสวย
เพย์บอยเพย์บอยไซส์ L จ้ะ
มาแล้วเพย์บอยเพิ่งจะโผล่มาเนี่ย
โอ้ไม่เคยเห็นแบรนด์นี้
ในยุงเกงเลยนะ
ไม่เคยเห็นเลยลูกค้า
มันส่วนมากอยู่ในโทรศัพท์ไอ้กินาฬิกานาฬิกา
สวยนะ พูดอะไรงง กระสอบละ สามพันเจ็ดร้อย ลูกค้าตัวรีวิว สามพันห้าร้อย เมื่อกี้มีมิกกี้นะ
ใช่ไหม
มิกกี้เป็นป้ายดิสนีย์ค่ะลูกค้าหญิงใส่ได้ชายใส่ได้นะค่าไซส์นะคะลูกค้าค่าส่งประมาณสองร้อยโดยประมาณค่ะ
ใช่สวยมากสวยมากสวยมาก
ค่าส่งประมาณสองร้อย
เฮ้ยพูดไม่ได้ดีกว่า
เออเดี๋ยวก็โดนอีก
Uniqlo หอม
ลูกค้าสนใจรายละเอียดทักข้อความนะ
อุ้ย สกินแนนตึบ
รายละเอียดทักข้อความได้เลยครับ
อาดิดาสอาดิดาสอาดิดาสนี่อาดิดาสมาแล้ว
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าลูกค้าแต่ว่าแบรนด์เยอะค่ะแบรนด์เยอะพูดได้เปล่าวะไม่รู้เดี๋ยวก็โดนอีก
อาเจอาดิดาสสวยมาก พูดได้
เขาใช่ไหมพูดได้ป่าวะบอส
Uniqlo เมื่อกี้เราพูดอะไรนะมากมากไม่ได้
เมื่อกี้เราพูดอะไรไม่รู้อะ ลูกค้าสกรีนแน่นตึบค่ะอันนี้ผู้ชายใส่สวยนะ
นี่แบรนด์อะไรไม่รู้
อันนี้ใครใส่ได้อะใส่ลูกค้าดู ตัวนี้ไซส์ L ค่ะลูกค้า หนูใส่ไม่ได้ M หนูยังจะหลุดตูดเลยเนี่ยตอนนี้
นี่สวยมาก ผมใส่ค่าฮาร์ดมาแล้วขี้เกียจใส่
ขาหัด ขาหัน ตัวรีวิว สามพันห้าร้อย
Uniqlo
จี ยู จ้ะ ตัวรีวิวสามพันห้าร้อย
แบรนด์ชัด
บาทกระสอบใหม่ สามพันเจ็ดร้อย กางเกงจ็อกกิ้งชายใส่ได้หญิงใส่ได้จ้ะ
ๆเอ้เนี่ย
อะไร
ไอ้ไอ้
กางเกงสเวตเตอร์ขายาวค่ะลูกค้า ชื่อ Jogging Pants นี่ใส่แล้วแบบอย่างนี้ เมื่อกี้มีดิสนีย์มิกกี้มินนี่ออกไปหนึ่งตัวน่ารัก
อาจียูอะไรใช่ป่ะ
เออ จี ยู
ไปอย่างนี้เหรอ
จี ยู Undercover ลูกค้านี่ Under
หูย
เนี่ยเป็นทรงแบบ
เอาจริงอ่ะ
สาวสปอร์ตแนวสปอร์ตสปอร์ตลูกค้า
บิดได้ไหมอ่ะ สวยมากเลย
แต่เป็นผ้าสเวตเตอร์ตัวนี้จี
คาโก้ด้วย
ยูนะคะ
คาโก้
จี ยู สีขาว แนวแบบสปอร์ตสปอร์ตมาทางนี้ น้องเป็นผ้าสเวตเตอร์ค่ะ
สวยมาก
อันนี้มาล็อตใหม่
รัว
Uniqlo
นาเลย เอ้ยนาเลย พูดอะไร <laughs> งง
โซฟาพูดเลย จี ยู
Uniqlo นี่ Uniqlo นะจ๊ะ
เดี๋ยวหน้าหนาวหาย
ได้ทักกระสอบค่ะ
ได้เลยค่ะทักข้อความนะคะลูกค้าค่ะ
มาเลย ไม่ผิดหวังจ้ะ
Converse
Uniqlo นี่ ไหน Converse
รับลูกรีวิวได้ส่วนลดสองร้อยนะ
เอาเมื่อกี้ไปแล้วตัวหนึ่ง
ถูกต้อง Converse มีสองตัวเหรอ
เมื่อกี้ไปแล้วตัวหนึ่งผมอ่านไม่ออกอ่ะ
ลูกค้าแบรนด์สปอร์ตอะค่ะ
ผ้าหนาไหมคะ
ผ้าเหรอ มีทั้งหนาทั้งบางนะลูกค้า
โอ้โหใส่สบายเอาง่ายๆ ใส่สบายเลย
มีหนาด้วยบางด้วยนะคะ เป็นผ้าแบบกางเกงสเวตเตอร์ค่ะลูกค้า
แชมเปี้ยนเออแชมเปี้ยนมาแล้วพี่มาแล้วมาหมดแล้ว
แชมเปี้ยนเมื่อกี้ก็ไปแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
วาย
บ้านดำอยากได้ทักข้อความนะครับ
ใช่ ถ้าข้อความนะพี่นะ
โชว์เลย
ตอนนี้พูดเยอะไม่ได้
บาลานเลยนี่บาลานบาลานดิดาเหรอ
โอ้โห
แขนโคตรจะแขนสกินโคตรดีเลยอะ
กระสอบผ้ามือสองลูกค้าดูงานแบบเนี้ย งานแบบเนี้ย
สกินแน่นตึ๊บเลย
แน่นไหม สกินแน่นไหม ขอตัวนี้ก่อน ตัวนี้เพย์บอย
Uniqlo ใช่ป่ะ
ใช่ Uniqlo
แบรนด์เยอะมากอ่ะ
พี่แปะ นี่ใส่
อันนี้จี
New Balance
ยู โอ้โหจี
จียู
ยู จี ยู มาแล้ว เอช แอนด์ เอ็ม
อุ้ยลูกค้าแบรนด์เยอะจังเลยอ่ะ
นี่ เอชแอนด์เอ็มเอช
เหมือนเดิม
แอนด์ เอ็มออกไปหลายตัวแล้วนะเฮ้ยสวยตัวนี้สวย
โอ้ โถลูกค้า มันใหญ่อ่ะ
อันนี้ผมใส่ได้
อ๋อ มันใหญ่
นะ
มันเป็นกางเกงที่เขียนว่าผู้ชายนะคะ ลูกค้าแต่กางเกงทรงแบบนี้ต้อง
ผม ลูกน้องมองหน้าอยู่บอกว่าผมใส่ได้พี่ผมใส่ได้บอกดิ
ผู้หญิงใส่มันจะแบบทรงใหญ่ไง จะทรงแบบ boy boy แบบทรงแบบฮิปฮอปฮิปฮอปอะ
อันนี้อาดิดาสแน่ๆน่าจะอาดิดาสอาดิดาสอีกแล้ว
ถ้าเป็นแบบ lady อะมันก็จะไซส์เล็กหน่อย
นี่อาดิดาสมาอีกแล้วอันนี้อาดิดาสอันนี้อาดิดาส
ถ้าแบบสายแบบ boy ๆต้องต้องต้องใส่เล่นงาน
นี่สวยมาก
เล่นงานเป็นของผู้ชายนะคะ ลูกค้าเรามาใส่เป้าเขาจะยาว
ใช่ผู้ชายใส่ได้ขี้เกียจใส่อะ
อ่านไม่ออกลูกค้า
เดี๋ยวบิดอีก
ตัวนี้เป็น cargo ค่ะ สวย ผู้ชายใส่สวยตัวนี้ ผู้หญิงใส่ก็จะทรงหนูจะดึงสูงหน่อยเพราะว่า
ใส่ เอ็ม ใช่ไหม
ผู้ชายใส่เขาจะเป้ายาวไงลูกค้า ตัวนี้ cargo แล้วก็จ้ำที่ขาด้วย น่ารักมาก ไม่รู้ว่าชอบมิกกี้ตัวเมื่อกี้น่ารักดี
อ้าวไม่ค่อยยังไม่เหรออ่ะ ควายวะนะ ไม่ได้ดูเลยมันมีกี่อะไรเมื่อกี้
มิกกี้กับมิกกี้เมาส์ มินนี่กับมิกกี้เมาส์น่ารักมาก
บิดไงพี่
โทนสีจะประมาณนี้ลูกค้าค่ะเอ่อเทาๆดำๆเนาะกางเกงสเวตเตอร์จะไม่ได้ฉูดฉาดลูกค้าน่ารัก
เนี่ย เด็กๆ
แล้วก็ติดขาจ้ำเยอะกว่าขาปล่อย เท่าที่เห็นนะ
Uniqlo เด็กๆ
ติดขาจ้ำเยอะกว่าขาปล่อยนะคะ ทรงปล่อยมีด้วยแบบนี้
ปล่อยน้อยมาก นี่จำอย่างเงี้ย
สวยจ้ะ Converse Converse มาอีกแล้วเมื่อกี้ก็ Converse ไม่ใช่หรอ Converse ไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ Converse
Converse Champion
สองตัวสามตัวมั้ง
Converse นี่ไง Converse สองสามตัวละ New Balance Adidas อ่ะไป Converse อีกตัวหนึ่ง
แชมเปี้ยน นี่
Kappa
Kappa
Kappa บางคนก็เรียก Kappa เอามือหนึ่งไปเลยจ้าปลายหอยปลายพวง
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเจ็บคอ
อะไรไม่รู้แม่ เจ็บขอ ไม่พูดเยอะเจ็บขอ
พูดจะเจ็บคอ นี่ไงเจ็บคอ
อ่ะลูกค้า
Uniqlo
โข อันนี้ Uniqlo ปะเนี่ยเหมือน Uniqlo เลยลูก
โหแบรนด์เยอะมากลูกค้า
บางตัวมันจะมี
เนี่ย
ถ้าไม่มีเชือกข้างนอกเนาะก็จะมีเชือกข้างในรูดได้อีกนะคะลูกค้า เขาเรียกเชือกแบบเชือก เชือกซ่อนอะ แต่แต่แบรนด์ออกเยอะมาก
ไอดีได้ไหมคะถ้าที่มีไม่มีไอดี
เอาเอาหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้ว
มีค่ะลูกค้าสามารถดู ไอ ดี ข้างหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะกดลิงก์ได้เลย
คาโก้
มีจ้ะเดี๋ยวถ้าข้อความเดี๋ยววาง ไอ ดี ให้นะ
Uniqlo
มีเบอร์โทรมี ไอ ดี หน้าโปรไฟล์นะลูกค้า
หน้าโปรไฟล์เลยจ้า
เฮ้ยสวยมากนะ
มันจะมี Open Link อะค่ะที่กดได้เลยจ้ะ
สวยเลยอะ ขายได้เลยทุกตัวเลยอะ
Uniqlo ไอ้ใช่
ซี เค
จี ยู
ซีเค
เออว่ะซี เค ก็มาลูกค้า จี ยู
ซี เค เขาบอกว่าในช็อปแพงมากเลย
จี ยู อ้าวแพงนี่ ซี เค ตัวหลายพัน
Uniqlo
อะไรไม่รู้ เออผ้าเหมือน Uniqlo อยู่นะลูกค้าตัวนี้สวยจังเลยอะ
อันนี้แบรนด์อะไร
เนี่ยลูกค้าขาจ้ำ
แบรนด์อะไรไม่รู้
หรือไม่ลูกค้าทักข้อความทิ้งไว้นะครับบ้าน
แต่มันสวย
ลูกค้าทักข้อความชิงไว้ใช่
ดำเดี๋ยวให้แอดมินทักหาครับ
ใช่
กระสอบใหม่ได้นะแล้วก็
ทักมาเลย นี่แบรนด์นี้เยอะมาก พูดเยอะจะพอนะ
อะไร
Uniqlo
Uniqlo เหมือนกันลูกค้าขา แบรนด์เยอะนะขาจ้ำเยอะด้วยเห็นไหม
นี่ก็ สีใหม่ด้วยนะ ดูสีก่อนไม่มีตกเลยนะฮะ
อืม นี่เราดูแบบผ่านๆตานะลูกค้าค่ะแต่งานดีนะไอ้ตัวนี้จ็อกกิ้งอะค่ะแนะนำเลยเพราะว่าลูกค้าใช้เยอะมาก
ลูกค้าเอาไป ไปอบเลยนะ อบแล้วก็
ปีที่ปีที่แล้วลูกค้าใช้ไวมาก
ขึ้นฟูเลย น่ารักมาก
ขายดี
ปีที่แล้วไม่พอขายค่ะ
ใช่ เล่นตัวเป็นอย่างเงี้ยลูกค้าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะ ถึงแม้จะเขียนว่าของผู้ชายนะแต่ว่าแนะนำเลยตัวนี้ผู้หญิงใส่ได้
เคโอ
ใส่สวยด้วย
เค โอ อะไร ไม่ต้องแค่คำว่า เคโอ
เอ่ออะไรนะ Uniqlo ค่ะลูกค้าเนี่ยผ้าสวยนะ
เคหมดแล้วจ้า
ผ้าอย่างนี้นะลูกค้าผ้าสเวตเตอร์นะมาดูใกล้ๆผ้าเป็นผ้าสเวตเตอร์นะคะลูกค้าเป็นผ้าสเวตเตอร์เรียกกางเกงจ็อกกิ้งขายาวนะอ่ะใครรับตัวรีวิวทักแชทได้เลยนะคะ
แต่มันสวยนั่นน่ะ ค่าอะไรค่าสั้นนะตัดค่าเหรอ
ไปดูที่ราวกันสีประมาณนี้ไม่หวือหวามากนะคะแนวคุมโทนเบาๆเพราะเป็นงานผู้ชายนะคะอาจจะมีสีโผล่ไปบ้างนิดหน่อยนะคะแบรนด์เยอะแบรนด์ฉ่ำเหมือนเดิมนะลูกค้านะตัวนี้เป็นกระดุมลูกค้าไปติดเอาเด้อ สีประมาณนี้ลูกค้าเห็นไหมแล้วก็เป็นขาจ้ำกับขาปล่อยปนกันนะคะลูกค้า น่ารัก
เพลย์บอยสวยมาก
เพย์บอยสวยมากนี่มิกกี้มินนี่นี่ไง ข้างหน้าเป็นมิกกี้ข้างหลังเป็นมินนี่ตัวนี้
เอ้ยน่ารักอืม ตูดเป็น
เป็นป้ายดิสนีย์ตูดเป็นมือค่ะโอ
มือ้
ยน่ารัก ลูกค้าบนแบรนด์แบรนด์เยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเนาะบ้านนี้ Converse Playboy New Balance Adidas พูดได้เปล่าก็ไม่รู้เคป้าเนาะ
ได้ อาดิดาส
พูดได้ป่ะไม่รู้แต่พูดไปหมดแล้ว
พูดไปแล้วพูดไม่หยุดด้วย
แชมเปี้ยน
นี่อะไร
แชมเปี้ยนก็มี
อะไรไม่รู้ลูกค้า
แชมเปี้ยนสวยมากนะแชมเปี้ยน
ตัวนี้ Converse ใช่อะประมาณนี้ลูกค้า Converse เห็นหลายตัวอยู่นะ ใครรับแจ้งได้เลยนะคะใครรับแจ้งได้เลยเนี่ยอะไร
นี่แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนอีกแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะโอเคขอบคุณค่ะไหนแชมเปี้ยนสีขาว
แล้วก็แชมเปี้ยนสีขาว
นี่เหรอ
นี่ไง แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนสีขาวเออสวยมากลูกค้าแชมเปี้ยนสีขาวแล้วตัวเนี้ยตัวนี้แบรนด์อะไรอ่ะ จียู
ไม่รู้อะดิแต่มัน
จียู จี ยู น่าจะแบบ
ป้ายจะอยู่เนี่ย
อืมน่าจะเป็นแบบ collab กับ Under หรอ
แบตจะหมดละพอ
แต่จะหมดแล้วลูกค้าจ๋าใครรับตัวรีวิวแจ้งนะขอบคุณค่ะป้าย Jogging pants นี่จ้า
ไปดัง